เดินเดินเดิน นี่สิมีเฮ็ดทางไว้ร่องกลาง นามีสองแปลง แปลงนี้ แปลงสอง แปลงสองนี่ แต่ว่าเฮ็ดทางไว้ร่องกลางพี่น้อง รถใหญ่ผ่านได้สบาย ขนข้าวขนน้ำ ขนหญ้าขนยู นี่บ้าน ต้นไม้คุ้ม นางผู้ใดเฟียงเฮ้ย ผู้ใดเฮ็ดเฟียงเนี่ย ลุงเอิงบ่ ลาวเอาบ่ ลาวเฮ็ดฮะ <laughs> ลาวเฮ็ดลาวเอาบ่ นา ทางใหญ่พี่น้อง ทางใหญ่ รถลงได้สบายนี่ แต่ก่อนเป็นที่ปลูกหญ้า กำลังขุดลวดหนามออกเรียบร้อย ขุดลวดหนามออก สิเอาเสานี่ไปใช้ประโยชน์แนวอื่น ไปกั้นรั้ว ทางสว่างสว่าง ข้าวเบิดแล้ว เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วก็สว่างสว่าง คือล้มแม่นาง อันนี้คือล้มเนี่ย มันคือล้ม เอาไป เราไปย่านหักบ่นาง บ่ ย่านมันหักซั่นดอก เฟียงหลายพี่น้อง โอ้ย ข้าวงามพี่น้อง ผลเฟียง ข้าวงาม นามีสองแปลง สองใบ โฉนดสองใบ อากาศค่ำๆ ผล โอ้ย งามเฟียงพี่น้อง คนเฟียงงาม คนใหญ่ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็ผู้ใดจะมาเก็บกินก็ได้สบายพี่น้อง บ่หวงบ่ห้าม คนเก่าเพิ่นปลูกไว้งาม หลายอีหลี มะม่วงยามต้นมันมะม่วงหิมพานต์ออก โอ้ ข้าวงามอีหลีเฮ้ยเนาะ ข้าวงามคักเนาะ ข้าวงามคัก <laughs> เกี่ยวแล้วจั่งมาเบิ่ง ล้มแล้วนี่นะเลย อากาศเย็นๆ โอ้ เฟียงหลายอีหลี มัด ต้นม่วงนี่อยู่ซื่อก็ตายเนาะ งึดเนาะ อยู่ซื่อก็ตาย ต้นม่วงหิมพานต์ต้นนี้ ตาย อยู่เฉยๆ ก็ตาย พุ้น โอ้ย ข้าวงามคัก ตอเฟืองสูงท่วมหัวเลยว่ะ ประวัติศาสตร์ ได้ข้าวหลายอีหลีปีนี้ ข้าวหลายแฮง แบ่งสามส่วน ผู้เฮ็ดนาได้สอง เจ้าของนาได้หนึ่ง พี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง เฮาบ่ได้ลงห้วยลงงานให้เพิ่น บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น อิหยังนะ ผักขะแยงบ่ คือเก็บไปแล้ววันบ่
เดียวให้ดอก
บ่มาจากตานาเพิ่นบ่ เด็กๆ เด็กๆ เออ โอ้ เฟียงงามแท้ว่ะ อย่างงามเลยว่ะ หนาตึบเลย เด็กๆ เด็กๆ ทำอะไร ยืนชะเง้ออยู่แท้ ยืนชะเง้ออยู่แท้ ไปย่างๆ มา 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 พุ้นนะ อันนี้ฝาย ฮ่องน้ำกินไปเกือบไร่พี่น้องเอ้ย ให้ทางการเพิ่นเฮ็ด อบต. เพิ่นเฮ็ด นี่แต่ก่อนนาหมู่นี้กว้าง โอ้ย พุ้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดคลองน้ำ มันก็เลยกินไปหลายงาน บ่เป็นหยัง ขอให้ได้เจริญ ให้มีห้องน้ำห้องหยัง บ่เป็นหยังครับ กินโลด ว่าแต่เฮ็ดได้ อันนี้เป็นงบประมาณทาง อบต. เจียดเพิ่นเฮ็ดคลองน้ำ ฮอดพู้น ฮอดฮ่องค้อพู้น เฮ็ดทางใหญ่ลงพุ้น เฟียงยังมีอัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันเก็บ เป็นก้อนใหญ่ นี่หม่องนี้เคยกว้าง เคยขวางพู้น ฮอดพู้น แต่เดี๋ยวนี้คลองน้ำมากินพี่น้อง กินหลาย กินบักใหญ่เลย เกือบไร่ บ่เป็นหยังครับ ให้เพิ่นเจริญ ย่างลงท่งลงท่าได้สบาย ต้นไม้ตัวนี้เกิดไวเลยคราวเดียว ตอนมาเฮ็ดคลองน้ำ ตัดลงเบิดเรียบร้อย บัดนี้เกิดใหญ่ขึ้นคือเก่า บ่ตายพี่น้อง ต้นไม้บ่ตาย นี่ เที่ยวไปเที่ยวมาได้สบายพี่น้อง เที่ยวไปนาเพิ่นพุ้นครับ พุ้น พุ้นน้ำ ฮะ ข้าวอีหยัง ข้าวเตี้ยบ่ ไปเบิ่งข้าวบ้านนาข้างเคียงพี่น้อง เพิ่นสะออนข้าวเพิ่น สะออนข้าวเพิ่นน่ะ น้ำหลายแต่ โอ้ น้ำหลาย เฮ้ย เฮ้ย น้ำหลายติเนี่ย น้ำอย่างหลายเลย โอ้ น้ำหลายพี่น้อง โอ้ ปีนี้น้ำหลาย เต็มขึ้นฝั่งเลยว่ะ น้ำหลายปีนี้ ต้นไม้ขึ้นหลายเนาะ ขย้อนเฮ็ดอย่างกว้าง ต้นไม้คลุมเบิดเลยว่ะ ต้นไม้คลุมเบิดเลยเนาะ ฮ่องเนาะ ทางน้ำนี่ จอนนี่ ไอ้จอนนี่ จะได้มาเที่ยวนาม่วนบ่ลูก ได้มาเที่ยวนาม่วนบ่ อย่าลงป่าข้าวเด้อ ข้าวเพิ่นบ่ทันเกี่ยวเด้อนั่น ข้าวบ่ทันเกี่ยว เพิ่นสะออนข้าวบ้านข้างเคียง โอ้ย นาเพิ่น นาดำเนาะ ข้าวอย่างงามเลยว่ะ ฮวงใหญ่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งฮวงข้าว เบิ่งฮวงข้าว
ข้าวพันธุ์เตี้ยนะ
ข้าวพันธุ์เตี้ย
กข เตี้ย
กข เตี้ย เตี้ยแต่ว่าฮวงหลาย โอ้ย ข้าวนาเพ็ญ บ้านข้างเคียง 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 นาเพิ่นงาม เพิ่นดำพี่น้อง เพิ่นบ่หว่านคือเฮา เดี๋ยวนี้สบายพี่น้อง ทางข้างฮ่องน้ำก็มี ทางย่าง ทางไปทางมาเรียบร้อย สบาย ต้องขอบคุณทาง อบต. เพิ่นได้มีงบประมาณมาลอกคลอง ลอกคลองใหญ่ น้ำหลายปีนี้ น้ำหลายพี่น้อง เกินขึ้นอย่างสูงเลย ไปเบิ่ง ไปเบิ่งอะหม่องสะพานพุ้น อิหยังนะ มันบ่แซ่บดอก มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บดอก มันหน่วยใหญ่ กระถินหน่วยใหญ่ พุ้น พุ้น นก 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 พุ้น พุ้น บ่ทันเลยว่ะ คลิปนี้สิพาไปเบิ่ง ไปดู เป็นสะพานที่ว่าข้ามไปฝั่งพุ้นได้ แต่ว่าหั้นน้อยๆ เป็นหม่องทดน้ำนะครับ หม่องทดน้ำ หรือว่าเป็นหม่องกักน้ำไว้ นาผมเสียสละพื้นที่เฮ็ดลอกคลอง เบิดนาเกือบไร่พี่น้อง แต่ว่าก็ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ ได้มีฝั่งเดินรอบทางไปมาได้สบาย เนี่ยหญ้าบ่มาเก็บ บ่มากวาด โอ้ย หญ้าผู้ใดหลาย คือบ่มาตัดเลย ฮะ ลุงทองแม่ เสียดายหญ้า โอ้ย หญ้าอย่างงามเลยว่ะ พุ้นน่ะน้ำพี่น้อง มีปลาบ่ พอได้มาหาปลาแท้เนาะ ต้องมีคนมาหาปลาล่ะ พุ้นน่ะ อย่ามาตำพอ พุ้นน่ะ น้ำบางอย่างหลาย คือว่าหลายกว่าทุกปีพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดมา ปลาก็คือสิหลาย โอ้ หญ้าเฮ้ย หญ้าคือหลายเฮ้ย หญ้าคือหลายแท้ บุ้ย อย่างสูงเลยว่ะ ย่างไปนี่ก่อน ย่างได้อยู่ เป็นทางย่างอยู่ แต่ว่าหญ้า บ่ตัดหญ้า ลุงทองบ่มาเอาหญ้าไปให้งัวบ่ บักอย่างหลายเลยหญ้า บุ้ย หญ้าแก่ถิ่มเบิดเด้อสู หญ้าแก่ถิ่มเบิดเลย ไปลูกไป ย่าง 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 เพิ่นม่วนเด้เนี่ย เพิ่นม่วน เพิ่นได้ย่าง ลงท่งลงท่า โอ้ย เป็นทางย่างพออ้อมๆ ค่อมๆ เพิ่นก็บ่กล้าตัด เพราะเพิ่นเป็นหญ้าในพื้นที่เฮา ต้นบ้านข้างเคียงก็บ่กล้าตัด คือว่าพี่น้อง เพิ่นก็บ่กล้าตัด ย้านเฮาว่า ว่าลุงสิมาตัด แต่ว่าก็เงียบ หญ้าแก่เบิด แก่ถิ่มเบิด หญ้าก็ได้ บ่ตัดลุงทองเนาะ หม่องอื่นพุ้นน่ะ หม่องอื่น หม่องอื่นแปนจางปาง <laughs> นาอื่นแก่แปนจางปาง นาเจ้าของมันหญ้าเต็ม มันมาบ่กล้ามาตัดเนาะ หญ้านี่แม่ โอ้ เสียดาย ลุงทองก็มาตัดหญ้าล่ะหึ อาจารย์มันลงง่ายสบาย ทั้งลงง่ายอยู่ซั่นน่ะ ลุงอึ่งเด้ ลุงอึ่งเด้
เราบ่มีเวลาตัด จะมาก็บ่ได้ควรแล้วสิมากิน
ย่างเบิ่งสะพานพี่น้อง เบิ่งสะพานพุ้นน่ะ น้ำ น้ำหลายปีนี้ โอ้ ข้าวนี่ยังหลายเนาะ โอ้ ข้าวงามเนาะ โอ้ อย่างงาม ข้าวเตี้ยของนาเพ็ญ งามอีหลี นาดำแม่นบ่น่ะเฮ้ย เพิ่นดำแม่นบ่ โอ้ นี่โครงการ ป้ายโครงการ ขุดลอกคลอง งบประมาณ 600,000 มีสะพานข้ามได้พี่น้อง ข้ามไปฝั่งพุ้นก็ได้ นี่น้ำยังหลายอยู่เด้นะ นี่มีการกั้นไว้ อันนี้กั้นไว้ บ่ให้น้ำไปเบิด สะพานกั้น อันพุ้นนา สปต. เข็มทอง เข็มพรใจตรง นี่ทางเพิ่นก็มีหญ้าก็บ่หลายคือเฮาพุ้น แต่ว่าข้าวงามคือกันพี่น้อง ทางเพิ่นก็มีหญ้าคือกัน โอ้ โอ้ ประวัติศาสตร์ตั้งแต่เฮ็ดคลองมา มีน้ำหลายปีนี้แหละ มีน้ำหลายกว่าทุกปี ถือว่าเฮ็ดคลองบ่เสียหายพี่น้อง ถึงสิเฮ็ดกว้างแหน่จักหน่อย บ่เป็นหยัง ได้ผลประโยชน์มากมาย เวลาบ่มีน้ำก็สูบขึ้นไฮ่ขึ้นนาได้สบายเลยพี่น้องเด้อ เพื่อประโยชน์ภายภาคหน้า บ่ต้องไปแพงที่ ว่าที่สิเสียหลาย หลายหรือน้อยก็สำคัญ ความประโยชน์มันมีหลายพี่น้อง พุ้น ประโยชน์ แปนจ่างป่าง ย่างได้สบายเลย รถกลับกันได้เลยพี่น้อง หลัง โอ้ ข้าวงาม ข้าวนาเพิ่นงามอีหลี ข้าวดำเพิ่นบ่นี่ ข้าวเตี้ย แต่ว่าฮวงหลาย ไปนี่ได้บ่ ข้ามได้บ่ ได้อยู่เนาะ ไปนี่ก็ได้อยู่ ไปนี่ก็ได้ ไม่ต้องไปที่เดิม อันนี้เป็นคันนา มาหยัง มาหยัง ไปแม่ ไป มาหยังน่ะ ไปก็ไป ไป ไป ย่างไปหาแม่พุ้น ไปย่างไปเด้อล่ะ มา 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 เจ้านี่ เอาบักห่าฮวงเล่นนี่เนี่ย ฮวงเล่น ลวดหนาม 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 ลวดหนามยังอยู่ หนามบักจับ อู้ ลงล่างก่อน <laughs> ฝั่งนาเจ้าของเกี่ยวเรียบร้อย หม่องนี้คือบ่มีเฟียง ได้จักอัน เฟียงหนึ่ง สอง ได้เฟียงสองมัด สามมัด สี่มัด ตัวนี้ ห้วย ว่าแต่สองติเนาะ ต้นค้อพี่น้อง ต้นค้อ ต้นค้อหลายสิบปี นานๆ ลงมาท่งมาท่าพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาเทื่อ โดนแล้ว ตอนข้าวมีบ่กล้าลงมา ตอนข้าวเกี่ยวแล้วเรียบร้อยพุ้นน่ะนา โอ้ย เฟียงหลายมัด ตรงนี้งามอีหลี เป็นนาใกล้ฮ่องพี่น้อง งาม ข้าวงามอีหลี โอ้ ได้เฟียงหลายก้อนตัวเนี่ย เกือบ 50 ก้อนตัวเนี่ย ไปลูกไป มา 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 อันนี้เป็นหยัง ตัวนี้เป็นหยัง ตัวนี้ คือเป็นตัวนี้ มันก็บ่ขึ้น ฮะ เฮ็ดทางขึ้น เอา แล้วเสียพื้นที่เฮ็ดทางขึ้นพะนะ คือเสียงอัดเฟียงของอันน้าเพ็ญบ่ หมาม่วน <laughs> หมาม่วนบ่ลงท่าลงท่งจักเทื่อ ไป ไปนั่งขึ้นไป มันคือตาดีแท้ เป็นม่วน เก้ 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 ใช่ล่ะ ไปย่าง ย่าง เดิน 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 เดิน
ไปที่ไหนที่
อันนี้เป็นนาผมเองพี่น้อง สองแปลง นี่แปลงหนึ่ง นี่แปลงหนึ่ง โฉนดสองใบ อันนี้เฮ็ดทางไว้กลาง ฮอดเขื่อนเลย ทางลงฮอดเขื่อน ลงฮอดร่องน้ำเลย ทางสะดวกสบาย ย่างเข้าย่างออก รถขนเข้าสบาย ผู้เฮ็ดให้ ลุงเฮ็ดให้พี่น้อง แบ่งสามส่วนให้เพิ่นสองส่วน ให้เฮาส่วนหนึ่ง เฮาก็พอได้กิน กินกันสามคนแม่ลูกกับหมาอีกสามโต อิ่ม หมาสามโต กินข้าวมื้อละก็ดิบ กินข้าวหลายกว่าคน หาหยังกันนะ เฟียง นี่บ่ เพิ่นสิเอาตัวนี้บ่ ตัวหนึ่ง เพิ่นอยู่ข้างๆ เพิ่นขอข้างๆ กันล่ะ หม่องอัน หม่องคูสาข้างๆ น้อยๆ ตัวหนึ่ง เพิ่นเลยขอเด้อพ่อเด้อ เพิ่นว่า ไป แล่นๆ ไป ม่วน เพิ่นม่วน พามาเที่ยวมาท่ง มาท่งนาก็ม่วนได้ หมาก็ได้ ผู้ใดอัดเฟียงนาง เสียงผู้ใด ยายลี่บ่ ของยายลี่ เสียงเครื่องอัดเฟียง บ่ เอาแม่อัดบ่ เฮ็ดให้เพิ่นบ่ เม็ดกว่าตัวนี้ ฟ้อนเม็ดกว่าเลย กำลังขึ้นบ้าน ค่ำพอดี ขึ้นบ้านค่ำพอดี วิถีพื้นบ้านเฮา วิถีชาวนา อากาศค่ำๆ นี่ อากาศเย็นพี่น้อง เริ่มสิหนาว บ่ฮ้อนแฮง เริ่มสิหนาว ก็เลยออกมาท่งมาท่าได้ ปกติบ่ชอบแสงแดด บ่ชอบความร้อนพี่น้อง มื้อนี้ถือโอกาสออกมาท่งท่า แม่บ้านชวนลงมาแล้วจั่งมา แม่บ้านนี่คนขยันเด้พี่น้อง ที่หนึ่งเลยขยันนะ ทางใหญ่ ทางขึ้นทางใหญ่ เฮ็ดใหญ่เฮ็ดกว้าง บ่ต้องย่างเปลืองพื้นที่พี่น้อง เฮ็ดให้เฮาสะดวกสบาย ย่างเดินทางรถลาสะดวกสบาย แต่ก่อนเป็นคอกงัวเด้อพี่น้องเนี่ย ฝนลมพัดมาเอากะปลิวไปครึ่งหนึ่ง ปลิวไปครึ่งหนึ่งก็สิม้างหั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเป็นนาแล้ว เฮ็ดเป็นนา พอได้ข้าวได้น้ำจักหน่อย น่ากวดเลยเว้ย กวดลงบ่ ฮะ กวดลงบ่ข้างใด
บ่แล้ว บ่เกี่ยว ขุดเอาขุดมาพี้
มันสิพอดินบ่ล่ะเนี่ย
บ่ เดินบ่กว้างเติบ เดินได้ทางพุ้น บ่ได้ อันนี้บ่เกี่ยวกัน เอาแต่ขุดมาพี้
โอ้ เลิกอยู่ สร้างเลิกอยู่ สร้างเลิกอยู่
บ่ดูเอาออก แล้วก็เอาเดินอยู่หั้นลงมา อันนี้บ่เกี่ยวกัน
ค่ำพอดี ไปกลับค่ำพอดี ไป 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 เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว เด็กๆ เข้าบ้านเร็ว ไป ไป พาเที่ยวเร็ว เข้าบ้านเรียบร้อย เฮาอยู่ไกล อยู่บ้านนอกบ้านต้องมีหมาสุนัขไว้เห่าไว้ยามมื้อคืน เพราะว่าป้องกันเป็นขโมย ป้องกันได้พี่น้อง หมาสามตัวนี่ว้าย ดุมากกลางคืน เสียงเห่านี่เสียงใหญ่ มา มากี้ มาลูกมา คือสิ <laughs> โอ้ย คือสิคันแฮงเนาะ ได้แล้วกุญแจเฮ้ย
เปิดบ่ได้ เปิดนี่
เอ้า ได้แล้วบ่ อันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ ไฟโซลาร์เซลล์แจ้ง บ่ได้เปิดยากไฟ เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ ลิ้นห้อย แม่ม ลิ้นห้อยเลยกู ลิ้นห้อยเลยวะ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เบิ่งช่องใหม่ YouTube ภูดิศ Channel ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ